ในระเบียบของกสทชนี่ กำหนด เสาหลักนะของ คนที่จะไปดำเนินการไทยพีบีเอสได้เป็นไปตามเจตนารมณ์เนี่ย
ประชาชนได้บริโภคสื่อนะครับที่มาจากการรับฟังความคิดเห็นใช่ไหมครับดังมาเนี่ย
ครับ
เป็นพันล้านเลยนะ
ใช่
แล้วปีนึงแค่ สองพัน ล้านนะ
ครับผม
ไทย พี บี เอส มีแค่งบประมาณแค่ปีละ สองพัน ล้านไม่เกินที่มันจัดการบริหารภายในทั้งหมดฮะ
บริหาร ทั้งหมดนะ
เป็นค่าพนักงานค่านั่นค่าโน่นค่านี่ค่าผลิตแค่ สองพัน บาท
ครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับอยากให้ท่านเสนอแนะนะครับในฐานะที่ประเทศไทยของเรานะครับจะสามารถให้การสนับสนุนประชาชนชาวอเมริกันได้อย่างไรบนพื้นที่ความสำคัญที่เป็นมิตรไมตรีกันกว่าหนึ่งร้อยปีระหว่างประเทศไทยกับประเทศอเมริกาครับ
We certainly have had good relations for a long, long time.
คำถามข้อสี่นะคะที่จะบอกว่า แล้วประชาชนไทยเนี่ยจะสนับสนุนรัฐบาลหรือว่า
In fact, for the United States, Thailand
ประชาชนอเมริกันยังไง
is our most enduring friend and partner in all of the Asia Pacific region.
บ้างนะคะเนื่องจากการที่ เรามีความสัมพันธ์มา เป็นเวลานานนะคะ ที่ดีท่านทูตก็บอกว่าเรามีความสัมพันธ์สหรัฐกับไทยเนี่ยมีความ
a hundred eighty-two years of diplomatic relations,
สัมพันธ์มาเป็นเวลานานมากกว่าร้อย
many, many decades of cooperation in security,
ปีนะคะแล้วก็เราก็ถือว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นพันธมิตรที่สำคัญ
development, education.
ที่สุดนะคะ
Our Peace Corps program has been here in Thailand for over fifty years.
ในภูมิภาค เอเชียแปซิฟิกนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ให้ความสำคัญแล้ว
In fact, I had an opportunity
เราก็ร่วมมือกันมา ตลอดนะคะไม่
to meet some of our Peace Corps volunteers in the province today.
ว่าจะในเรื่อง ของความ มั่นคงนะคะในเรื่อง ของการพัฒนาหรือในเรื่องของการ
So we have many, many ties. I think the most
ศึกษา
ติดทุกสถานการณ์ข่าว เจาะทุกประเด็นร้อน ข่าวจริง ข่าวดี
พบกันที่นี่
ทีวีลิกอ
โดย
สมาคมสื่อชุมชนภาคใต้
ด้วยเหล้ายาหรือปลาปิ้งนะครับกับวันนี้ครับในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับอันนะครับหน้าสถานที่ สถานีวิทยุนะครับ
กิจกรรมเสริมในวันนี้ด้วยนะเพื่อจะให้สอดรับกับการรณรงค์ในระดับประเทศ
และนอกจากกิจกรรมความสนุกต่างๆแล้วนะครับยังมีทุนนะครับมามอบให้กับนักเรียนนะครับผมให้กันนะครับคนละทุนคนละทุนเลยนะครับตามที่ได้คัดเลือกกันไว้นะครับผม
เน้นย้ำไปอย่างประชาชนทุกท่านก็คือว่าเป็นส่วนที่เราปรับปรุงมาเพื่อให้สาระสำคัญต่างๆเนี้ยครอบคลุมกับตัวสถานการณ์และก็ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับซึ่งเนื้อหาสาระที่ได้เพิ่มเติมเข้าไปใหม่ก็จะได้แก่ตัว
ชีวิตมนุษย์เรานะคะ คือว่ามันจะทำลายร่างกายของเราด้วย ด้วยการทำลายปอด ซึ่งเป็นมะเร็งปอด แล้วก็ทำลายชีวิตคนที่อยู่ใกล้เรา นั่นก็คือชีวิตลูกหลานหรือว่า
หน้านะครับเราจะมีกิจกรรมอะไรดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับก็โปรดติดตามชมกันในตอนต่อไปนะครับแต่ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ Stop Resistance of Tobacco Product นะครับหนุนกฎหมายบุหรี่ใหม่เพื่อคุณภาพชีวิตคนไทยนะครับเป็นคำขวัญวันงดสูบบุหรี่โลกของ สองพันห้าร้อยสิบแปด ปีนี้นั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอกราบลาไปก่อนครับไว้พบกันใหม่สวัสดี
Feels so wrong, it feels so wrong, it feels so wrong.
Because I don't want, I don't want, I don't
ก็เดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์นะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ครับวันนี้ดีใจความรู้สึกในงานวันนี้ครับผม
ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของเจ้าภาพงานนี้นะเป็นสมาชิกสภาไทย พี บี เอส ด้านอื่นก็ตอนนี้
วัฒนธรรมนะครับเรื่อง สิ่งที่เรายังไม่รู้เยอะมากนะครับแล้วก็วันนี้ก็ทางทีวีลิกอก็ได้มาโชว์ผลงานเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนการผลิตชิ้นงานการถ่ายทอดวันนี้มีการถ่ายทอดสดด้วยนะครับแล้วก็ผมจะให้ดูกันว่าขั้น
มันรู้แล้ว
เอกเร็ว
ไอ้ร้อยอ่ะ
ไอ้ร้อย วัวหนัดวงเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งวัวโลกไอ้กูติ ตั้งวัวโลกอาจารย์
อาจารย์
กูเบื่อกับกูเจ็บผมกี้
ตำแหน่งที่เราต้องการเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญกับบริษัทมากคุณคงรู้นะ อืมถ้าคุณสนใจเนี่ย ดิฉันอาจจะสามารถช่วยคุณได้แต่จะต้องมีค่าใช้จ่ายนะ
อันนั้นไม่ใช่ปัญหาค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นดิฉันไม่ขอรับข้อเสนอคุณค่ะ
ครับแม่
อภิเชษมานี่ก่อนค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะทำไมถึงมาโรงเรียนสายล่ะคะ
เอ่อพอดีว่าผมตื่นสายเป็นนิดนึงอะครับอาจารย์
ไม่นิดเลยค่ะพิเชษเพลงชาติกำลังจะขึ้นแล้วเก็บขยะเสร็จแล้วก็ไปเข้าแถวนะคะพิเชษ
โอเคครับเดี๋ยวผมกลับมาเก็บครับ
กูก็เชื่อว่า งานนี้จะทำให้เพื่อนๆเข้าใจถึงความตั้งใจของเรา
เออกูก็ขอให้เป็นอย่างนั้นก็แล้วกัน
เฮ้ย หยุดนะเว้ย เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ก็ยังคิดอยู่เสมอว่า ผมได้ทำอะไร พลาดไป ทุกวันนี้ผมจึงไม่ลืมที่จะสอนลูกสอนหลาน
นี่ก็แชท นี่ก็แชท ขี่มอไซค์ก็ยังแชทอีก จึงกลายเป็นสังคมก้มหน้า แล้วผลเป็นอย่างไร